จะต่อยเล่นเฉยๆไม่ได้อยากมีเรื่องผมอยากต่อยเล่น
น้องต่อยฟรี โค้ดหนึ่ง
เหี้ยกูโดนไอ้สัตว์เอ้ย
พี่จอนตัดคลิปยังอ่ะ
ไอ้แฟรงค์ตัด
ตัดคลิปยังอะ
เดี๋ยวพี่มีใครต่อยไหมเนี่ย เดี๋ยวมาเส้นหนึ่งเดี๋ยวพี่ warp ดิ warp ดิ
เธอทำอะไรอ่ะ
เส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง
เอาเลย
เส้นหนึ่งพี่
Sound muted.
อ่าสามวินเนาะ ครับพี่โหดมากเลยครับ
ผมครับผมครับ
โหดจัดพี่ชายโหดจัด
จุบจุบ